Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 222 ครับผม เลเวล 90 พลัง3,200,000นะครับ อันดับลานประลอง 219 อันดับพลัง 300 ผ่านด่าน 275 ตัวละครสุดเก่ง 320 กิลอันดับ 11 ครับผม ตัวละครระดับ SSR นะครับ โซนิก ราชาทะเลลึก ราชาใต้ดิน แพงทอปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก วัคซีนแมน ซอมบี้แมนครับ ตัวละครตัวดำละครับ และเป็นคอเบต้าฮีโร่ด้วยนะครับผม กาโร่ครับ เป็นตัวละครตัวดำสุดฮิตนะครับ ก็เป็นตัวเบต้านะครับ ไปดูของในกระเป๋านะครับ ของในกระเป๋าก็ไม่ได้ดองอะไรเท่าไหร่นะครับผม โอเค ไปดูที่ด้วงก่อนนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาวครับ เป็นเซตสูตรนะครับผม โอเคใส่ HP นะครับ ซอมบี้แมนเป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว ฟูบุกิไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว ก็เป็นเซตโจมตีนะครับ แทงท็อปนะครับ เป็นเซตอัศวินนะครับผม ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว ต่อไปกาโร่นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาวครับ ก็เป็นเซตความเร็วโจมตีนะครับ ก็กาโร่ยังปั้นไม่สุดนะครับ เด็กด้วยนะครับ
それくだらないな。
ก็เป็นเซต HP นะครับผม บอลทองอาวุธ4ดาวเลยนะครับ ก็เป็นเซตประมาณนี้ครับ โอเค ใส่บอลทองแทนเด็กไปเลยแล้วกัน พลังเป็น3,500,000แล้วครับตอนนี้ โอเค ขอไปดวลกับเพื่อนในกิลเลยนะครับ ตอนนี้มีพลัง3 ล้านคนเดียวอะครับ ใช่ไหม นั่นก็2 ล้านกว่าๆลองสู้กับ3 ล้านดูครับ คือถ้ามีพลังสูงกว่านี้หน่อยผมก็สู้นะครับ เมื่อกี้เห็น8 ล้านเลยนะครับ บอลทองอันติไปก่อนครับ แทงท็อปตีธรรมดาไปครับผม พูลิพูลิซันเนอร์แองเจิลทะลวงมาครับ ฟูบุกิบอกว่าเบามากครับ โซนิกอันตีมาครับด้วงบอกจิบจิบครับโดนสะท้อนไป เจอกาโร่สวนไปครับ โดนสะท้อนไปดิทีมนู้น เจอกาโร่ตีสวนไปก่อน กาโร่ ulti ไปครับปล่อยหมัดไปครับ หายไปครับฟุบุกิ ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปครับผม คอซอมบี้แมนนี่มันโหดจริงๆครับเลือดเราเด้งเอาเด้งเอาเลยนะครับผมตอนนี้ บอลทอง ulti ไปต่อครับ หายไป2ตัวนะครับพุลิพุลิกับจีนอส แทงคอม ulti ไปต่อครับราชาทะเลลึกหายไปครับผม กาโร่ปล่อยหมัดไปครับ โอเคจบนะครับ ก็กาโร่ damage 27% บอลทอง 38% นะครับ คอซอมบี้แมนโหดจริงๆนะครับเด้งเลือดดีมากเลย อ่ะ2.4 ล้านไปครับหัวหน้ากิวนะครับ เฮ้ยมียุงกับกาโร่ด้วยเมื่อกี้ แต่ว่าเรามีคอซอมบี้แมนเราไม่ต้องกลัวแล้วครับผม อยากโดนยุงตีอ่ะอยากโดนยุงกัดอ่ะครับ สกิดครับอะตอมิก แทงท็อป ulti ไปครับเพิ่มโล่ให้อีก ยุงมันจะตีเข้ายังไงครับอยากรู้อ่ะถ้าตีหายนี่คือว้าวหน่อยนะครับ โดนสะท้อนไปครับกาโร่ตีไปครับ กาโร่ไปครับปล่อยหมัด ยุงตายไหมไม่อยากให้ยุงตายยุงยังไม่ตายนะครับ กาโร่ตีมาครับ ด้วงตีกาโร่ไปกาโร่ติดไม่ย่อท้อนะครับ โอเคยุงไม่ได้ skill เลยครับผมกาโร่ปล่อยหมัดมาครับ ด้วงบอกสกิดมากครับ ลวดเอ้ยลวดละเลือดด้วง ยังเต็มอยู่เลยนะครับเมื่อกี้ โอเค damage กาโร่ 36% นะครับ damage บนทอง 25% โอเคลิ้นพันกันเลยนะครับตอนนี้ อีกสักรอบไหมอ่ะ แต่มันไม่มีพลังแบบ3 ล้านขึ้นนะครับ โอเคลองกับคนนี้แล้วกัน2.4 ล้าน มีโกลิบัสด้วยครับ บอลทอง ulti ไปก่อนครับผม แทงท็อปตีธรรมดาไปครับโกลิบัส ulti มาครับ ติดกัดก่อน3ตัวเลยนะครับ ต้องรีบฆ่า วัคซีนแมนแล้วนะครับผม นี่เจอกาโร่ตีส่วนไปครับ เจอ ulti มาครับเจอสะท้อนไปเถอะ เจอกาโร่ตีส่วนไปก่อนครับ ด้วง ulti ไปครับด้วงเขาหายไปเลยนะครับตอนนี้ เขาเหลือแค่2ตัวนะครับหน้ากากหวานกับโปลิบัสหน้ากากหวาน ulti มาครับ ฟูบุกิเราหลับแล้วครับผม เจอคาโรตีส่วนไปครับ มาทอง ulti ไปต่อครับ โปลิบัสใกล้แล้วนะครับผมแทงท็อป ulti ไปต่อครับครั้งนี้น่าจะหลับแน่นอนครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ID นี้นะครับซอมบี้แมนกับกาโร่นะครับ ขายที่ 1,200 บาทนะครับ เป็นแบบคอเบต้าด้วยนะครับผมของทีมฮีโร่ ใครสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ